กาญจนบุรี ชาวบ้านเดือดร้อนมานาน รองเลขาพรรคประชาชน ลงพื้นที่รับทราบปัญหาบ่อขยะบ้านเขาทอง หมู่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน จังหวัดกาญจนบุรี รับปากจะเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณบ่อขยะบ้านเขาทอง หมู่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายเจษฎา เอี่ยมปุ่น รองเลขาธิการพรรคประชาชน สัดส่วนภาคกลาง พร้อมด้วยนายภูวนาถ รัศมีฤกษ์เศรษฐ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และกลุ่มที่มีการกำจัดขยะรายใหญ่ของไทย ลงพื้นที่ตรวจสอบบ่อขยะดังกล่าว โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ได้ทำหนังสือร้องเรียนให้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ จากความเดือดร้อนจากปัญหาขยะนับแสนตัน กองมหึมา กองนี้มาช้านาน เนื่องจากชาวบ้านได้ร้องไปหลายหน่วยงาน แต่จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยโยนกันไปมา ทำให้ประชาชนเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็น แมลงวัน ประชาชนในพื้นที่รอบๆบ่อขยะได้รับการเจ็บป่วยทางระบบทางเดินหายใจ ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก โดยรองเลขาพรรคประชาชน พร้อมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และกลุ่มเจ้าของธุรกิจขยะรายใหญ่ของไทย ได้รับฟังปัญหาจากชาวบ้านที่เดือดร้อนจากกองขยะกองดังกล่าวนี้ เมื่อรับฟังปัญหาจากชาวบ้านในพื้นที่แล้ว ได้เดินทางไปตรวจสอบรอบๆกองขยะ แหล่งน้ำเสียที่ไหลจากกองขยะไปลงบ่อกักเก็บ โดยกลุ่มที่ชาวบ้านร้องเรียนได้ชี้แจงว่า มีทางเลือกให้ดำเนินการได้2ทาง คือฝังกลบขยะทั้งหมดนี้ให้ถูกวิธี แต่จะต้องใช้งบประมาณสูงมาก ส่วนอีกประเด็นคือย้ายขยะกองนี้ออกจากพื้นที่ อาจจะเสียค่าใช้จ่ายไม่มาก แต่อาจจะส่งผลกระทบบ้าง เนื่องจากขยะสะสมมาช้านาน มักจะเกิดแก๊สกลิ่นเหม็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โอกาสนี้นายเจษฎา เอี่ยมปุ่น รองเลขาธิการพรรคประชาชน สัดส่วนภาคกลางได้กล่าวว่า เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ จึงได้พากันลงพื้นที่รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในด้านสิ่งแวดล้อมจากกองขยะนี้ และรับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้านจำนวน2ฉบับ ฉบับแรกจะนำไปยื่นให้กับทางผู้นำฝ่ายค้านสภาผู้แทนราษฎร ส่วนฉบับที่2จะยื่นให้กับทางคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทีมงานที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ เนื่องจากชาวบ้านได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เช่น กลิ่นเหม็น แมลงวันรบกวน รวมถึงน้ำเสียที่ไหลลงสู่ใต้ดิน แหล่งน้ำธรรมชาติ รวมถึงผู้อยู่ด้านล่างในพื้นที่ต่างๆใกล้เคียง ตนเองได้เดินดูปัญหาและเห็นปัญหาจริง โดยหนังสือทั้งสองฉบับ ตนเองจะเร่งดำเนินการเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างเร่งด่วนให้เร็วที่สุด ส่วนคุณสุกัญญา ไผ่สะอาด ตัวแทนชาวบ้านแก่งเสี้ยนหมู่ 5 กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่ตัวแทนพรรคประชาชนสนใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนลงมาเป็นพักแรก รับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้านไป รับทราบถึงปัญหาบ่อขยะเขาทองบ้านแก่งเสี้ยน ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นอีก รวมถึงยังมีชาวบ้านที่มีความหวัง เพราะที่ผ่านมาเจ้าภาพโดยเฉพาะทางอบต.แก่งเสี้ยน ไม่เคยใส่ใจชาวบ้านเลย หลังจากที่ปัญหาดังกล่าวเงียบหายไป ซึ่งมันมีมาช้านาน แต่หน่วยงานต่างๆ ก็โยนความรับผิดชอบกันไปมา ตอนนี้ก็รอหนังสือจากกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น ทางจังหวัดกาญจนบุรี ได้ทำหนังสือส่งไปนานแล้ว แต่ก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะทราบการแก้ไข และฝากไปถึงสื่อ ไปถึงท่านอธิบดีกรมส่งเสริม ให้เร่งแก้ปัญหากับชาวแก่งเสี้ยนหมู่ 5 ด้วย เพราะตนเองติดต่อไปแล้ว ไม่สามารถติดต่อได้ ตนจึงต้องร้องไปยังนายเจษฎา เอี่ยมปุ่น รองเลขาธิการพรรคประชาชน ให้เข้ามาช่วยชาวบ้านด้วยอีกแรงหนึ่ง สุดท้ายทราบว่าทางอำเภอเมืองกาญจนบุรีได้ออกหนังสือให้ทางอบต.เร่งดำเนินการขุดลอกกองบ่อขยะ เก็บน้ำเสียของกองขยะที่มีอยู่ให้ลึกลงไป เพื่อกักเก็บน้ำให้ได้มากขึ้น ซึ่งชาวบ้านมองแล้วการทำเช่นนี้ไม่ถูกต้อง จะสร้างปัญหาตามมาเนื่องจากน้ำเสียเวลานี้มันอยู่นิ่ง หากขุดลงไปจะเกิดปัญหาตามมาหลายอย่างแน่นอน
จังหวัด 37 อบท ซึ่งขออนุญาตทหาร 5 ปี 5 ปีในการแก้ไขเอาขยะตรงนี้ออก นะคะ ก็มีน่าจะมีผู้ประกอบการอะไรเนี่ยเข้ามาตั้งแต่แรก ก็มาทำออก แล้วพอตอนหลัง พอทำไปตอนหลัง มี MOU กันเกิดขึ้น มีการจ้างกันเกิดขึ้น มีการเอาขยะใหม่มาทิ้งเพิ่ม โดย 37 อบท ของจังหวัดกาญจนบุรี เอามาทิ้งและจ้างกำจัดขยะในราคาตันละ 290
อ๋อ
ตันละ 290 โดยที่อบตเนี่ยจะได้ตันละ 10 บาทค่าบริหาร
แล้วขยะตรงนี้
ก็มีผู้ประกอบการมารับเหมา3ราย ช่างอย่างเดียวแล้วทิ้ง ช่างอย่างเดียวแล้วทิ้ง แล้วก็รับตังค์แต่ไม่เคยกำจัดเลยสักครั้งเดียว ไม่เคย
วันนี้บอก
บอกว่าขยะบ่อเนี้ย ที่เขามาทำขยะลักลอบกันตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะให้เวลา 5 ปี ทหารให้เวลาแค่ 5 ปีค่ะ ในการแก้ไข แต่พอปี 65 สิ้นสุดลง นายกอบตท่านเก่ากลับเอาขยะใหม่เนี่ย37อบทมาทิ้งต่อเนื่องไม่ยอมหยุด แล้วไม่กำจัด พอไม่กำจัด โอ้โห น้องลองมองสภาพขยะใหม่ๆอ่ะ แล้วมันเหม็นเน่าอ่ะ ต้นไม้เนี่ยทั้งต้นเลยแมลงวันทั้งนั้นเลย
มาวันหนึ่งประมาณ
300 แต่อันเนี้ยเขาจะขุดใหม่ อันนี้ลำรางสาธารณะนะคะ
อยู่บ่อขยะ
แต่อันเนี้ยคือเขตรอบคือ100 ไร่ที่เขาเพิ่มให้มา
อยู่บ้านแล้วใช่ไหม
เนี่ยและไอ้สีม่วงๆเนี่ยที่เขา
เออไม่เป็นไรไม่ได้ปิดประตู
ขุดร่อง อยู่รอบบ่อเพื่อที่จะรับน้ำจากบ่อขยะแล้วผันลงนี่เลยค่ะ
โอเค
อยากจะขอความเห็นจากท่านอนุพงศ์เลยครับว่าทางดรเนี่ยมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไง ควรจะแก้ไขระยะสั้นระยะกลางระยะ ยาวอย่างไร
ยาว
คือตอนนี้ครับปัญหาของที่เนี่ยถ้าเกิดตอนนี้ดูไวๆเนาะยังไม่ไปดูข้างในเนี่ยตอนนี้ปัญหาถ้าเกิดแบ่งเป็น3ส่วนเนี่ยระยะสั้นเนี่ยขั้นแรกคือ คงต้องเอาออกไปให้ได้ก่อนในขณะที่การเอาออกเนี่ยก็ที่มี2วิธีการนะครับ ระยะสั้นแบบที่1เนี่ยก็คือการกลบไปเลย
ฝังกลบ
กลบไปเลยทีเดียวจบก็คือว่าเอารถแบ็คโฮใส่กลบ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 เนี่ยแต่ว่าปัญหาของมันคือว่า มันจะ ไม่ได้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในดิน เพราะว่าบ่อขยะตรงนี้ต้องดูว่ามันไม่ได้มีการปูผ้าใบปูอะไร
ถ้าฝังกลบใหม่เนี่ย ก็ทำให้ถูกต้องไม่ได้หรอคะเอาผ้าใบปู
คือถ้าผ้าใบปูเนี่ยกลายว่ามันจะต้องขุดออกนึกออกไหมครับว่าตอนนี้มันเหมือนวางอยู่ด้านบนต้องขุดออกทำหลุมวางผ้าใบ
วางผ้าใบ
เอากลับผ้าใบแล้วก็ปิดต่อท่ออะไรพวกนี้เหมือนที่พูดถึงเนี่ยเพราะงั้นตัวนั้นน่ะถ้าโดยส่วนตัวคิดว่าเกิดยากส่วนตัวเลยเพราะว่า ถ้าเกิดจะต้องมาทำใหม่อะไรใหม่ทั้งหมดลงทุนใหม่โดยที่ไม่มีรายรับแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดยากไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้
แต่เขามีเงินอยู่ไงคะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้ทีนี้อันนี้อันที่หนึ่งแต่ว่าถ้าวิธีที่สองถ้าเกิดจะง่ายง่ายที่มันจะโอเคกว่านั้นเนี่ยก็คือเป็นการขนออก การขนออกเนี่ย ก็คือที่จริงมันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะคล้ายๆกัน เพราะว่าใน ตอนระหว่างที่ไม่ว่าจะขุดเพื่อที่จะกลบใหม่หรือว่าจะขุดเพื่อที่จะขนออกเนี่ยก็จะมีเรื่องของกลิ่นเรื่องของก๊าซที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ยังไงก็มีผลกระทบอยู่แล้วในระหว่างที่กำลังดำเนินการแต่ว่าในวิธีการที่ขนออกเพื่อเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงอาจจะเป็นโรงปูนหรือโรงไฟฟ้ารอบๆแถวนี้ก็มีโรงไฟฟ้า ที่อยู่ในบริเวณเนี่ยก็มี
แต่มันต้องทำเป็น RDF ก่อนไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้น
เผาตรง
ใช้ระบบเผาตรงก็ได้ซึ่งระบบเผาตรงก็ยังมีอยู่ในพื้นที่โดยรอบบริเวณหรือว่าอย่าง
เราคัดค้านการเอาออกไป
ก็หลายปีที่ผ่านมามันไม่มีความเป็นธรรมเราก็อยากรู้ว่าอ้าวแล้วเมื่อคุณสร้างปัญหาแล้วคุณเอาเงินไปนอนกอดไว้อะชาวบ้านได้รับผลกระทบคุณจะมาตัดสินอะไรง่ายๆ
คือความเชื่อใจไงคือพี่อ่ะเขาเจอมา10 ปีเข้าใจได้ว่าพูดอย่างนี้ก็ใช่ไหมคือแต่ทีนี้ เรามาเริ่มใหม่ แล้วไอ้ว่ากันแต่ทีนี้เราจะมาไล่จี้มันเลย ขอให้มันเอาออก ได้แล้วมันคือถ้าเราไม่เอาออกตรงเนี้ยปัญหามันก็ยังมีอยู่มันก็จะกลายเป็นงูกินหาง ถ้าสมมติโอเค
เขามาประมูลเสร็จปุ๊บเขาขายงานถ้าคุณ
คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็น
เสร็จแล้ว
มันเป็นคดี
เหมือนเดิม
เรื่องออกไหมไม่ได้คิดไปเองนะคะ
แบบนี้เรื้อรัง
ก่อนหน้านี้มันเกิดมาแล้วความเสียหายเกือบ100 ล้าน
ของมันคือว่ามันจะอย่างนี้
ที่ไม่อยากให้เอาขยะออกอ่ะอยากให้มันจบในนี้
โอเคอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งใช่คือวันนี้ที่เรามาฟังเราเอางี้ก่อนเรายังไม่ได้ตัดสินว่าเราจะเอานู่นเอานี่แต่ที่มารับฟังกันเพราะเราก็เพิ่งเห็นหน้างานเนาะแล้วก็ตอนนี้เห็นเจ้าภาพอะไรต่างๆก็ยังไม่มี คือหมายถึงว่าโอเคอบตเป็นเจ้าภาพตามที่ธนารักษ์บอก
เรามาช่วยประชาชน เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะ
ฮะ โอ้โห
เป็น10แล้ว
ครับ
มากับมืออันนั้นน่ะเหนื่อยแทบตาย
ชิดๆหน่อยครับพี่หนุ่มครับชิดๆหน่อย
ทุกคนเข้ามาหน่อยมาอยู่ข้างหลังผมก็ได้ครับมาอยู่ข้างหลังผม ไม่เดี๋ยวมันหนักข้างครับมาอยู่ฝั่งนี้
สำหรับการลงพื้นที่วันนี้นะครับเนื่องจากพรรคประชาชนนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านหมู่ที่ 5ตำบลแก่งเสี้ยนนะครับร้องเรียนเรื่องปัญหามลภาวะจากบ่อขยะเนินเขาทองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้พาทีมงานแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับมารับฟังปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับได้ยื่นหนังสือร้องเรียน2ฉบับนะครับฉบับที่ 1 จะส่งให้กับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ฉบับที่ 2 จะส่งให้คณะกรรมาธิการสิ่งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับจากที่รับฟังปัญหาจากชาวบ้านเนี่ยก็มีทางเรื่องของมลภาวะทางกลิ่นนะครับแมลงวันนะครับรวมถึงน้ำเสียที่จะไหลลงแหล่งน้ำทางธรรมชาตินะครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเดินดู ที่ที่มีปัญหานะครับก็เห็นปัญหาแล้วก็เข้าใจความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนังสือฉบับนี้นะครับผมจะเร่งไปดำเนินการให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอย่างเร่งด่วนครับขอบคุณมากครับ
คือบอกกันอย่างนี้
วันนี้ก็รู้สึกดีนะคะที่มีพรรคของพรรคประชาชนได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วก็ได้ลงพื้นที่เป็นพรรคแรกที่ลงมาดูพื้นที่แล้วก็รับหนังสือร้องเรียนจากเรารับทราบเรื่องปัญหาเกี่ยวกับบ่อขยะแก่งเสี้ยนแห่งนี้ค่ะ ก็ได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นจากที่ว่าเงียบไปอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะเงียบไปถึงเมื่อไหร่แต่ก็มีความหวังกับพรรค ที่จะมีผู้ประสานงานเสนอเข้ากรรมาธิการแล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันถูกต้อง ประมาณนี้ค่ะ อยากจะฝากถึงอบต.แก่งเสี้ยนนะคะแต่ก็คงไม่ฝากอะค่ะเพราะว่าผลงานที่เขาทำให้เราเห็นเราก็ทราบแล้วว่าเขาไม่เคยใส่ใจดูแลเราเลย แล้วก็ตอนนี้ก็รอหนังสือจาก กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งทางจังหวัดเนี่ยทำหนังสือสอบถามตรงเนี้ย ไปนานแล้วค่ะแล้วก็เราก็ยังไม่รู้เลยว่าหนังสือตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะกลับมาถึงแต่ถ้าฝากได้กับนักข่าวนะคะอยากฝากถึงท่านอธิบดีกรมส่งเสริมติดต่อไม่ได้เลยค่ะติดต่อที่กรมก็ไม่ได้ตามหนังสือก็ไม่ได้ซึ่งชาวบ้านเองก็เฝ้ารอเพราะว่าทางอบต.เองจังหวัดเองก็อ้างหนังสือฉบับนี้ค่ะว่าถ้าหนังสือหารือฉบับนี้ลงมา ก็จะเร่งดำเนินการได้ทันทีแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ โดยที่เราเองเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จังหวัดเองก็ไม่รู้เมื่อไหร่อบต.เองก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันเป็นการเหมือนว่าดิฉันคิดว่ามันเป็นการเหมือนการเตะถ่วงนะคะเพราะยังไงก็อยากฝากถึงท่านอธิบดีเลยด้วยซ้ำว่าให้เร่งดูแลตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นปัญหาเดือดร้อนเร่งด่วนจริงๆแล้วเราเดือดร้อนกันมานานแล้วอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะรู้สึกไม่ดีค่ะ รู้สึกว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างการที่แก้ไขปัญหาเนี่ยเราอยากให้คิด ไต่ตองให้ดีเพราะว่า บ่อน้ำข้างหลังเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำ3บ่อซึ่งมันเป็นบ่อเก่าและน้ำมันเต็มอยู่แล้วแต่คำสั่งของท่านนายอำเภอ สมบูรณ์เนี่ยท่านบอกว่าให้จ้างแมคโครมาขุดให้ลึกกว่าเดิมเพื่อที่จะรองรับน้ำซึ่งดิฉันมองว่ามันจะเป็นปัญหาที่หนักต่อไปนะเพราะว่าดินน่ะมันแน่นของมันอยู่แล้วนึกออกไหมคะแต่การที่คุณใช้แมคโครขุดเพื่อที่หวังว่าจะรับน้ำเพิ่มเติมได้ แต่มันเป็นการเปิดหน้าดินเพิ่มให้น้ำเนี่ยมันไหลสู่ลึกไปถึงใต้ดินมากขึ้นแล้วมันเป็นทางน้ำนะคะจากเดิมที่ดินมันอัดแน่นอยู่แล้วแล้วท่านไปเปิดอ่ะ ดิฉันและชาวบ้านมองว่ามันไม่ถูกต้องในการแก้ไขปัญหาการแก้ไขปัญหาจริงๆอ่ะคุณเร่งหนังสือมาเลยค่ะ คุณเอาอบต.แก่งเสี้ยนอ่ะมาดำเนินการได้ทันทีนั่นแหละค่ะแก้ไขปัญหาแต่ไม่ใช่ประวิงเวลาแบบนี้การแก้ไขปัญหาอยากให้ไต่ตองให้ดีว่ามันจะส่งผลกระทบเพิ่มหรือไม่อย่างไร ค่ะ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน